ตัสมาสีลังวิสุทะเย
พมมาจโลกาธิปติปฏิสังกตัญชลีอันทิวลังอายจาทาสันติทัสันตาปรชาคชาติกา เอเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตาติ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยใจมั่น พระพุทธท่านมีคุณแท้แผ่ไพศาล พระธรรมคำสอนดีมีหลักการ พระสงฆ์ท่านปฏิบัติดีมีวินัย ขอกราบคารวะ สุครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ และขอเจริญไมตรีจิตแด่เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ เป็นวันอันเป็นมงคลยิ่ง ที่พวกเราทั้งหลาย ได้มาระลึกถึง พระคุณ ของครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่หวิน มหาวิโร ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้ว หลวงปู่หวิน เคยร่วมงานกันมา หลายครั้งหลายครา แต่ท่านก็ก็บวชบวช ปีเดียวกัน มีพรรษาเท่ากัน ตอนท่านมรณภาพ พรรษาเท่าไหร่นะ พรรษา พรรษาห้าห้าสิบหก พรรษาห้าสิบสาม เอาห้าสิบหกนะ พรรษาห้าสิบหก ก็เท่าเท่ากันนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็หลวงพ่อก็เป็นห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้วพรรษา อันนี้ร่วมงานกันมาคุ้นเคยกันดี ในสมัยท่านไปอยู่ไปอยู่วัดบ้านธาตุ ก็เคยร่วมกันงานกันมาตลอด นะแต่ท่านก็มามรณภาพไปแล้ว ท่านก็ได้ทำคุณประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่าง ให้แก่วัดแก่วาให้แก่ญาติแก่โยม นะก็นับว่าท่าน เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระเถระผู้หลักผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ท่านเป็นผู้ทรงคุณไว้หลายอย่าง เป็นต้นว่าทรงคุณสามประการ คือ วัยวุฒโธ ท่านเจริญด้วยวัยคือมีอายุ มากพอสมควร แล้วก็ ท่านก็ มี คุณ ว่าคุณวุฒโธ เป็นผู้เจริญด้วยคุณธรรม ชาติวุฒโธ ก็เจริญด้วยชาตินะ การที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ถือว่าเป็นชาติอันประเสริฐ อีกครั้งได้อุปสมบทในพระพุทธศาสนายิ่งเป็นชาติที่ประเสริฐยิ่ง เพราะ ได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง เป็นบารมีอันสูงส่ง ซึ่งท่านได้บำเพ็ญมา นับตั้งแต่ท่านได้อุปสมบทในพุทธศาสนามา ก็ได้หลายพรรษา ห้าสิบหกพรรษา ก็ถือว่าได้มากพอสมควร คุณธรรมที่ท่านได้ปฏิบัติมา ก็ ถือว่า เป็นคุณธรรมมันยิ่ง เพราะท่านเป็นผู้เจริญด้วยคุณ คือมีคุณธรรม แล้วก็ ท่านก็ประกอบด้วย คุณหลายอย่างเหมือนกัน เป็นต้นว่า เป็นผู้ควรของคำนับ คือท่านตั้งอยู่ในธรรม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงเป็นผู้สมควร สมควรได้รับของต้อนรับ คือของที่ พวกลูกศิษย์ลูกหานำมาถวายท่านที่วัด อันนี้เรียกว่าเป็นของ ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ คือท่านได้ไปมาหาสู่กับลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์ลูกหาก็จัด เครื่อง บริขารเครื่อง อะไรต่างๆที่สมควรแก่ท่านเป็นการต้อนรับ แล้วก็เป็นผู้สมควรที่ลูกศิษย์ลูกหา นะ ควรทำบุญกับท่าน เรียกว่าทักษิณา ทักษิณานุปทานท่านเป็นผู้สมควรได้รับทักษิณานุปทาน โดยการกระทำของลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็ สมควรที่ลูกศิษย์ลูกหา หรือผู้ที่เคารพนับถือ จะต้องทำอัญชลี คือกราบไหว้ นะ เรียกว่าท่านเป็นผู้สมควรอย่างยิ่ง ได้ชื่อว่าท่านเป็นผู้ทำคุณแก่เรามาก ทำคุณแก่ลูกศิษย์ลูกหา ทั้งพระทั้งโยม นับว่าท่านเป็นผู้มีคุณเรียกว่าบุรพบุรพาจารย์ก็ได้ ได้ทำคุณไว้ก่อน นะ ถือว่าท่านเป็นบุพการี บุพการีคือเป็นผู้ทำคุณไว้ก่อนแก่ลูกศิษย์ลูกหา นะซึ่งท่านเป็นครูบาอาจารย์ ท่านมีเมตตา มีเมตตาในการส่งเสริมลูกศิษย์ลูกหา ในการสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาทั้งพระทั้งโยม ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง เรียกว่าเป็นบุพการีของลูกศิษย์ลูกหา ฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้สมควร ที่ลูกศิษย์ลูกหา จะต้องปฏิบัติจะต้องอุปถัมภ์จะต้องบำรุง นะหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว อย่างวันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน เป็นพระก็ดีเป็นโยมก็ดีก็เลยมาร่วมกัน และลึกถึงพระคุณของท่าน เรียกว่าไม่ลืมบุญคุณ ก็มาร่วมกันแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของท่าน ลูกศิษย์ลูกหาที่ดีจะต้องรู้จักหน้าที่คือความกตัญญูกตเวที เพราะ ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้จะต้องเป็นผู้มีหน้าที่กันทั้งนั้น มีหน้าที่กันทั้งนั้น หน้าที่ของชาวประมงคือหาปลา หน้าที่ของพ่อค้าคือหาผลกำไรจากการทำกิน หน้าที่ของศิลปินคือสร้างสร้างศิลปะ หน้าที่ของพระคือสอนมนุษย์ หน้าที่ของชาวพุทธคือทำดีด้วยชีวิต หน้าที่ของศิษย์คือกตัญญูกตเวที อันนี้เรียกว่าเป็นหน้าที่ วันนี้พวกเราซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็มาแสดงออกซึ่งมากระทำซึ่งหน้าที่ให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ให้เต็มความสามารถ คือการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ทีนี้หลักกตัญญูกตเวทีมันก็มีอยู่ ในเมื่อ พวกเราเป็นพระก็ดีเป็นโยมก็ดี ซึ่งอยู่ในฐานะเป็นลูกศิษย์ของท่าน ก็จะแจ้งก็ต้อง ปฏิบัติตามข้อกตัญญูกตเวที นะ คือปฏิบัติตาม คำสั่งสอน นะ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน แล้วก็เอื้ออาทรในกิจธุระ รักษาวงศ์ตระกูล หมั่นเพิ่มพูนสินทรัพย์ คอยสดับความประสงค์ แก่เฒ่าลงประคับประคอง เจ็บป่วยจ้องพยาบาลรักษา เมื่อมรณาจัดการให้ตามศาสนพิธี รักษาความสามัคคีเกลียวกลม อันนี้เป็นหน้าที่ของลูกศิษย์ลูกหาที่จะแสดงออกต่อครูบาอาจารย์ นะ วันนี้ก็นับได้ว่าพวกเราทั้งหลายก็มาแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ทั่วทุกท่าน ไม่ว่าครูบาอาจารย์พระเณรหรือญาติโยม ที่มาแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีวันนี้ ก็นับว่าเป็นเป็นคนดี เป็นคนดีท่านว่า บุคคลที่มีความกตัญญูกตเวทีรู้คุณของท่านผู้มีคุณ จึงนับว่าเป็นผู้ดี ถ้าไม่มีความกตัญญูกตเวทีแล้ว เขาว่าเป็นลูกที่ ไม่รู้บุญคุณของบิดามารดา เป็นลูกศิษย์ที่ไม่รู้บุญคุณของครูบาอาจารย์ เป็น ลูก ที่ไม่รู้คุณของบิดามารดา เพิ่นก็ว่าลูกทรพีว่าซั่น นะ ลูกทรพี คือไม่รู้บุญคุณของพ่อของแม่ ทุกวันนี้ก็มีศัพท์ประหนึ่ง ท่านว่า ลูกที่สั่งสอนยากเขาเรียกว่า ลูกเทวดาว่าซั่น เพิ่นมีศัพท์ขึ้นมาว่าลูกเทวดาหลานเทวดา นะมันเว้ายาก เว้ายากสอนยาก บ่ฟังความ เพิ่นจึงยกว่าเป็นลูกเทวดาว่าซั่นพ่อแม่สอนบ่ได้ นะเป็นจังซั่น ฉะนั้นความกตัญญูกตเวทีก็ไม่มีไม่มีในลูก ที่ไม่รู้บุญคุณของพ่อของแม่ ก็ไม่มีในหลานที่ไม่รู้บุญคุณของปู่ย่าตายาย ฉะนั้นบุคคลดีก็จะต้องตั้งอยู่ในสามัคคี ตั้งอยู่ในความกตัญญูกตเวที ดังภาษิตที่ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นนั้นว่า นิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทีตา ความกตัญญูกตเวที เป็นนิมิตเครื่องหมายของคนดี ฉะนั้นท่านที่มานั่งอยู่ในสถานที่นี้ก็เป็นคนดีกันดังนั้น เพราะเป็นผู้รู้จัก บุญคุณของหลวง หลวงปู่วิน แต่ก่อนชื่อท่านเป็นทวิน ต่อมาตอนนี้ก็ไม่มีถามีแต่วินใหญ่ ในสมัยท่านอยู่ อยู่ที่บ้านธาตุวัดบ้านธาตุนะ ก็ลงบัญชีลงอะไรต่างๆ ก็มีแต่พระทวินพระทวิน มหาวีโร แต่ตอนนี้ท่านก็คงตัดออกยังเหลือแต่วินหรือลูกศิษย์ตัดออกก็ว่าไม่ได้ นะตัดออก นะ ถึงแม้ท่านจะชื่ออะไรก็ตามแต่ท่านก็ มีคุณธรรมสูงยิ่ง นะ และเมื่อพวกเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ มาแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีรู้หน้าที่ของตัวเองแล้ว ในเมื่อปฏิบัติ ในหน้าที่ ความกตัญญูกตเวทีเต็มที่แล้ว ก็ย่อมได้รับอานิสงส์ ได้รับอานิสงส์ นะ พระพุทธเจ้า ท่าน เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ สุวรรณสาม ท่านเป็นผู้ มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่ นะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ นะ ก็ เรียกว่า ปฏิบัติดี ต่อพ่อต่อแม่รู้บุญคุณของพ่อของแม่ นะ อันนี้เรียกว่าเป็นคนดี ฉะนั้นอานิสงส์ที่ควรจะได้รับ ถ้าเราปฏิบัติเต็มที่แล้ว ก็ได้อานิสงส์ คือชีวิตตกต่ำไม่มีวันหาย ถึงเกณฑ์ตายก็ฟื้น ปืนยิงไม่ออก หอกแทงไม่เข้า เทพเจ้ารักษา พระราชาโปรดปราน นี่ท่านว่าอานิสงส์แห่งความกตัญญูกตเวที ฉะนั้น นะพวกเราทั้งหลาย นะถ้า บิดามารดาก็ดีปู่ย่าตายายก็ดี ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ก็ควรจะปฏิบัติอุปถากอุปถัมภ์ท่าน ให้มีความสุขความเจริญ ให้มีความสุขมีอายุมั่นขวัญยืนต่อไป นะเพราะบิดามารดามีความทุกข์ยากลำบากกับลูก กับบุตรธิดาเนี่ยอย่างมากทีเดียว ในเมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้ว เราก็ทำบุญอุทิศให้ อย่างหลวงปู่หวิน บุญบารมีของท่านก็มีอยู่แล้ว นะมีบารมีเต็มเปี่ยมอยู่ แต่พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหา ก็อยากจะเทิดทูนบูชาคุณของท่าน ก็เลยมาร่วมกันทำบุญทำกุศล เรียกว่าสละแรงงาน สละปัจจุปัจจัยทุกอย่างมารวมกัน ทำบุญทำกุศลอุทิศให้ท่าน เพื่อจะไปเพิ่มพูน เพิ่มพูนบุญกุศล เพิ่มพูนบารมี ที่ท่านมีอยู่แล้วให้มากขึ้นกว่าเดิม นะ อันนี้เรียกว่าเป็นหน้าที่หรือเป็น นะประเพณีของชาวพุทธเรา จะต้องรู้จักการทำบุญทำกุศล นะแต่ว่าการทำบุญทำกุศลนี่จะต้องพร้อม พร้อมด้วยกาย พร้อมด้วยวาจา พร้อมด้วยใจ โดยเฉพาะก็คือใจนั่นแหละ ใจเนี่ยเป็นใหญ่ ใจสำคัญ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นหัวหน้า ประเสริฐแล้วด้วยใจ สำเร็จแล้วด้วยใจ นะ ใจ เป็นสิ่งสำคัญมาก อย่างพวกเรามาวันนี้ พวกเรา ถ้าเอาใจมาพร้อม นะ มีกาย มีวาจา มีใจมาพร้อม นะ แต่บางคนนะ มาวัดไม่ได้เอาใจมาด้วย ใจอยู่ที่บ้าน อยู่กับลูกกับหลาน นะ อันนี้อานิสงส์แห่งการทำบุญก็มีน้อย มีน้อย ฉะนั้นในเมื่อพวกเรามาก็จะต้องมา พร้อมทั้งสามอย่าง กายก็มา นะ วาจาก็ดี ใจก็มาด้วย นี่แหละ ฉะนั้นใจ ใจจึงเป็นใหญ่ ท่านว่าเรามาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลต้องพร้อม พร้อมด้วยใจ นะ เรามานั่งอยู่นี้ เรามาวัดเราจะต้องดูใจของตัวเองก่อน ว่าใจเรามา มาหรือเปล่าเนี่ย นะ มาดูใจ เพราะใจของเราเนี่ย มันมีร้อยแปดประการ เราจะต้องดูใจของเรา บางครั้งใจเราเป็นมาร บางการใจเราเป็นเทวดา บางเวลาใจเราเป็นพระ บางจังหวะใจเราเป็นพรหม บางอารมณ์ใจเราเป็นยักษ์ บางพักใจเราเป็นคน บางหนใจเราเป็นมนุษย์ เนี่ย เราต้องดูใจในขณะที่เรามานั่งอยู่นี่ ใจเราเป็นอะไร เราจะต้องดูใจของเราซะก่อน ถ้าเราจะถ้าใจเราเป็นมารเราก็พยายามละออกไป ละออกไปขับไล่ออกไป ใจที่เป็นมาร มารคือการล้างผลาญ ล้างผลาญมารตัวนี้มันจะมาล้างผลาญคุณงามความดีของเรา ล้างผลาญคุณงามความดีของคนอื่นด้วย ฉะนั้นเราต้อง กำจัดออกไป เพื่อให้เป็นใจ เทวดา หรือให้เป็นใจพระ อย่างน้อยก็เป็นใจมนุษย์ นะ ถ้าใจเป็นคนนี้ก็ยังไม่ไม่บริสุทธิ์ ถ้าใจเป็นมนุษย์เนี่ย นะ มันดีมันนะ มนุษย์ ก็ได้ชื่อมาจากใจนั่นเอง ได้ชื่อมาจากใจ มนุษย์มาจากมนะ มนะแปลว่าใจ ฉะนั้นในเมื่อเรารักษาใจ เราทำใจของเรา ให้เป็นใจที่ดี เป็นใจที่ประเสริฐ บุญกุศลที่เราทำ ก็จะได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเปี่ยม เรียกว่าเป็นใจที่สูงส่ง ได้ชื่อว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง ใจสูงนะมนุษย์เนี่ยเป็นผู้มีใจสูง ใจสูงไปด้วยคุณธรรม ใจสูงด้วยคุณความดี นะ ปราศจากใจร้าย เรียกว่าเป็นใจดีกันนะนะ นะ ทำใจของเราให้มันดี ในเมื่อเรามีใจดีแล้ว เราก็หยิบยื่นใจดีของเราให้แก่คนอื่นด้วย นะ เพราะ ทุกคน ไม่ชอบไม่ชอบใจร้าย นะไม่ชอบใจร้าย ในเมื่อเราไม่ชอบใจร้าย เราก็อย่าไปร้ายให้คนอื่น เราอยากจะให้คนอื่นมีใจดีต่อเรา เราก็ต้องทำใจของเราดี ใจประกอบไปด้วยธรรมะ ประกอบไปด้วยทาน ประกอบไปด้วยศีล ประกอบไปด้วยภาวนา อันนี้ท่านจึงเรียกว่าเป็นใจดี ใจมีคุณธรรม ใจมีบุญมีกุศล แล้วเราก็จะเป็นเป็นคนดี นะถ้าเป็นญาติโยมก็เป็นญาติโยมที่ดี มีคุณธรรมเป็นผู้มีศีลมีธรรม ถ้าเป็นใจพระ ก็ยิ่งดีเข้าไปอีก เป็นไปอย่างนั้น ฉะนั้นมันอยู่ที่ใจอย่างเดียว นะพระพุทธเจ้าท่านจึง ให้มีการนั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้ ละความมัวหมองสิ่งต่างๆทำจิตใจให้ใสสะอาด ตามปกติแล้วจิตใจของเราเนี่ยมันสะอาด มันสะอาด อ่า ถ้า เราไม่รักษา มันก็ไม่สะอาดแล้ว เหมือนกับแก้วเหมือนกับหลอดไฟนี่แหละ มันก็ใสเหมือนหลอดไฟ หลอดไฟนี่ นานๆไปมันก็มีฝุ่นละอองมาจับมาเกาะก็ทำให้เศร้าหมองไป จิตใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ ชำระ ชำระ ชำระกิเลสภายใน คือโลภ โกรธหลง ที่มันสิงอยู่ในจิตใจของเรา เราก็พยายาม พยายามชำระ ล้าง ถ้าจิตใจเรามีความโลภ เราก็เอาทาน มาเป็นเครื่องชำระล้าง ล้างจิตใจของเราไม่ให้มีความโลภ ไม่ให้มีความตระหนี่ ในเมื่อจิตใจเราโกรธ แล้วก็ต้องเอาศีลมาเป็นเครื่องชำระ ในเมื่อจิตใจเราหลง เราก็เอาภาวนา มาเป็นเครื่องชำระ เพื่อให้จิตใจเราใสบริสุทธิ์สงบปราศจากเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง แล้วเราก็เป็นคนดี เป็นผู้มีใจดี มีในเมื่อใจดี ในเมื่อเราเรามีใจดีแล้ว วาจาก็ดี กายก็ดี เรียกว่าเราได้ดีสามอย่าง เพราะการกระทำของเราเอง ไม่ใช่ว่าจะให้คนอื่นมากระทำ เราอยากจะให้ กายเราสะอาด ปราศจากสิ่งทั้งปวง สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ปราศจากสิ่งที่เป็นบาปด้วยการกระทำของเรา เราก็ละออกไป ละออกไปซะ รักษากาย ท่านว่ารักษากาย ไม่ให้โลภ ไม่ให้โกรธ ไม่ให้หลง รักษาใจ ไม่ให้โลภ ไม่ให้โกรธ ไม่ให้หลง กายกับใจก็ให้ไปด้วยกัน วาจากับใจก็ให้ไปด้วยกัน นะถ้าใจดี อะไรๆก็ดีหมด นะ ให้นึกอยู่เสมอ ท่านว่าการรักษาใจมีอะไร ก็มีสตินั่นแหละ สติเป็นเครื่องระลึกอยู่ตลอดเวลา นะ สติ เรียกว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก สติความระลึกได้ ระลึกได้ในเวลาก่อนทำ ก่อนพูด ก่อนคิด เพื่อให้การกระทำของเรา มันดีถูกต้อง เพื่อให้การพูด ของเราที่แสดงออกทางวาจา ก็ให้เป็นคำพูดที่ดี เพื่อให้ใจของเราคิดในทางที่ดี นี่ ท่านว่ามีสติเป็นเครื่องระลึก สติกับใจเป็นของคู่กัน ฉะนั้นญาติโยมทุกท่านทุกคน มาวันนี้ ก็ขอให้ตั้งอยู่ในศีลธรรม มีความมั่นคง ในคุณงามความดี เพื่อ ให้ตนเอง เป็นผู้ดี ถ้าเราไม่ทำ เราจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำท่านว่าการกระทำท่านจะเรียกว่าเป็นกรรม เป็นกรรม การกระทำเป็นกรรม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม นะแต่ว่าให้เป็นกรรมดีไม่ใช่เป็นกรรมชั่ว ก็ขอให้ทุกท่านจงสำเนียก จงระลึกอยู่เสมอ ว่าเราเป็นคน เราเป็นมนุษย์ นะเป็นมนุษย์นับถือพระพุทธศาสนา ให้มีสติเป็นเครื่องจดจำเป็นเครื่องเตือนอยู่ตลอดไม่ให้ลืม ไม่ให้ลืมตัว นะอย่าไปลืมตัว นะ เราทำดี เราก็ต้องทำดีตลอดไป การทำดีถูกดีนั้นมีค่า นะ การทำดีถูกเวลาค่ามหันต์ การทำดี นะ อันนี้ ท่านจึงว่าให้มีการทำการพูดการคิดให้มันดี นะมันจึงจะ ทำให้เรา เป็นผู้ดีไปด้วย เรียกว่าเป็นการยกฐานะ ด้วยการกระทำยกฐานะด้วยการพูดยกฐานะด้วยการคิดในทางที่ดีที่ควรมาก ก็ขอให้ทุกท่าน นะจงตั้งอกตั้งใจเพื่อความเจริญงอกงาม นะในพระพุทธศาสนาด้วย เจริญงอกงามในความเป็นมนุษย์ของเราด้วย นะแล้วเราก็ทำดีต่อไป นะ ดังนั้น ก็การแสดงพระธรรมเทศนา ก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ด้วยเดชคุณพระพุทธรัตน์ตัดรากทุกข์ ขอให้ท่านมีสุขทุกสมัย ด้วยเดชคุณพระธรรมรัตน์กำจัดภัย ขอท่านมีเดชใหญ่ปราบภัยเวร ด้วยเดชคุณพระสังฆรัตน์ตัดโรคไข้ ขอให้ท่านสางโศกโรคทุกเข็ญ ด้วยเดชคุณพระไตรรัตน์ตัดกรรมเวร ขอท่านเด่นเรืองฤทธิ์เป็นนิจเทินเอวังก็ไม่ด้วยประการฉะนี้
สาธุ ครับในลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านสจชวลิตชม